หมดนี้แค่นึกก็ปวดนิ้วแล้ว เราไปดูเพลงกันเลยดีกว่านะครับ Zardy มา ไม่กลัวหรอก เพลงแค่นี้
วันนี้เป็นวันที่ฉันโชค
มีบทพูดด้วย อ่านไม่ออก That bad they talking with you damn not cannot ขี้เกียจอ่านสคริปต์แม่ง มา จะรัวแค่ไหน ไปไปไปซีเซเว่นแนวไปแล้วไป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  ไป โอ้ โห ดนตรีดังนะแต่ก็ไม่เป็นไรผมตีได้อยู่แล้ว อุ้ยลูกศรเยอะ อ๋อยากตรงนี้ดีกว่าลูกศรเยอะโอ้ ที่มันเร็วไม่เร็วแต่ลูกศรเยอะ นิ้วเราก็ไม่ได้รัวขนาดนั้นนะ เริ่มยาก ถ้าลูกศรเยอะเกินไปก็อาจจะไม่รอด เออ มันลูกศรมันเรียงกันเยอะ ไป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  ไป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  มาท่านผู้ชมเราจะไม่ยอม มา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  มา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  มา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  อืมอืม โอ้ เริ่มยาก แต่ดีนะเพลงไม่เร็วก็เลยไหวอยู่ นี่ถึงฟ้าไว้ในห้องเลยเมื่อวาน โปรเฟลเรืองแสงนะ โอ้โอ้โอ้ลูกศรเยอะมาก โอ้ โหมันจะติดกันขนาดนั้นเลย ยากกว่าเพลงแรกๆอีก อ๋อเดี๋ยวจะมีคลิปยาวลงด้วยนะครับ โอ้ลูกศรเยอะมาก ไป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  ไปไปไป มันจะมาลูกศรมัน โอเค โอ้เริ่มเหนื่อย รัวมั้ย ตาปีศาจไปในนะตา เอามา โอเคยากอยู่ ไตไตปีศาจไปในมาแล้วไตไตไตไปได้มาได้เลย โอเครัวน้อยลง ตกแล้ว มา รัวอีกครั้ง 40 วิสุดท้าย อย่าขอร้องขอร้อง จะพลาด100ตัว มา โอ้โอ้รัว รัว รัวไปไหนไม่เป็นไรเราห้ามพลาดเยอะ มา ลูกศรโคตรเยอะ โอ้จบเพลงแล้วไปเพลงต่อไปกันเลยดีกว่ามีบทพูดอีกครั้งนะครับ Silly boy is you again โอ้นี่แกอีกแล้วนั่นเจอแกอีกแล้ว ยาวมากขี้เกียจอ่านเลย ช่างมันเถอะไปต่อ เพลงเร็วเพลงเร็วช้ากว่าเดิมนะเพลงช้ากว่าเดิมแต่ลูกศรน่าจะเยอะกว่าเดิม
ห้องนางทำอะไรน่ะ
โอ้คิดยากคิดยาก เอาล่ะมากันต่อเลยนะครับ โอ้ อ๋อลืมบอกไปเราจะมีคลิปยาวเลยนะครับ เพลงนี้ซับซ้อนเอ อาเอ เออีไอ ซับซ้อนเลย โอ้โหรวยแล้ว ตัดมันตัดมันตัดมัน ผมไม่ต้องตัดนะเพราะมันไม่ใช่โทรศัพท์มันทำอะไรมากไม่ได้ แต่ไม่ใช่ในคอมเราต้องกดลูกศรตามให้ถูกนะฮะ เลย โอ้ยมันแค่ท่อนสอยนะเว้ยรัวจังเว้ย มา โอ้ไวเฟโนนิตแต่ไม่เป็นไร รัวต่อ มา มี3เพลงนะหมดนี้คลิปนี้เพลงเยอะ โอ้ ตัดไป เออ แต่ดีนะมันไม่ดันหลอดเลือดถ้ามันดันหลอดเลือดน่าจะน่ากลัวกว่านี้ โอ้มา แต่ มา มา จำได้ว่าฉากนี้เขาจะมีเปลี่ยนตัวละครด้วยนะ มา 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 คุณไล่กา Zardy นี่ไงหายตัวแล้ว นี่ไงมีคนเอาไม้ไปแล้ว โอ้ทำไมรู้สึกมันหนักกว่าเดิมไหม มาได้เวลาปวดนิ้วต่อ โอ้โอ้ มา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  ยื่นไม้มาเลยมา มามามาเพลงนี้อ่ะแต่ มา โอ้โอ้ยาวจังเว้ย แลบลิ้นด้วยเนาะ โอ้เขียนลูกศรที่มันมาคู่กันเยอะ อ๋อ โอ้ยแล้วบอยเฟรนไปเอาขวานมาจากไหนก่อนคำถาม เพลงที่แล้วยังไม่มีขวานเลย จะขอร้องเพลงนี้อย่าพลาดถึง100อีก2 นาทีก็จบเพลงแล้ว ทำไมรู้สึกว่าจะพลาดถึง100และพลาดเยอะกว่าเพลงที่แล้วเลย มา อาอุเอ อาอุเอ มาต่อเลยนะครับท่านผู้ชม มา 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 เล่นยากมาก โอ้ยเหนื่อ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 ย มันรัว ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เกิร์ลเฟรนก็โดนจับเหวี่ยงเกิร์ลเฟรนไม่ช่วยเลยเนาะลูกศรเยอะเกิน ไม่พักเลยคันจมูก ไม่เข้าไม่กำ ยากมากเพลงนี้โอ้เหนื่อยเหนื่อย โอ้ยโอ้ย อย่า มา เออเออ เออเออ เออ โอ้เดี๋ยวพักนิดนึงโอเคดู โอ้ มันจะเยอะไปรัวไปไหน แล้วมันมีเพลงนึงมันจะปวดนิ้วแค่ไหน แต่เพลงหนึ่งคือเพลงเปลี่ยนเพลงแรกให้มันขึ้นนะฮะ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เหนื่อย มา อ๋อ อ๋อ โอเคจบเพลงแล้ว ไปเพลงต่อ เรามาถึงเพลงสุดท้ายแล้วก็คือเพลงด้านล่างสุดที่กดหัวใจเนี่ยเดี๋ยวกดให้ อันนี้มันจะยากกว่าเพลงแรกตรงที่ว่ามันคือเพลงเดียวกันก็จริงแต่คือ ไอเนี้ยมันจะยากขึ้นสุด ดูดิมันจะยากแค่ไหน โอเคพูดมาข้ามเลย เปิดมาด้วยความเร็ว อุ้ยเร็วกว่าเดิมจริงๆนะ39เลยเหรอโอ้ยากกว่าเดิมจริงๆด้วย เออจังหวะนี้ดิ จังหวะนี้ดิหมายความว่าไง โอเค มา เสียงดังใจแล้วหนึ่ง โอ้โหเร็วกว่าเดิมเยอะเลยกันดีกว่า เร็วกว่าเดิมเยอะจริงๆนะ โอ้ my god โอ้ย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  ท่านผู้ชมเราจะทำยังไงดี บอกว่ามันเร็วเลยมัน ไม่มันแล้ว นิ้วแล้ว อ๋อ ไปไป มันควรไปไหน เพลงวะเพลงหลามันดี มา มา ยาก รอยาก มา โอ้เร็วมากเลยความเร็ว speed 9โอ้ยนี่ค่ะที่ทุกคนแต่ความรู้สึกมันปวดมากเลยต้องตองนะ มาเลย มา แบบเสีย โอ้โอ้โอ้ อ่า ใช่ค่ะ ใช่ครับไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ใช่ค่ะไม่จ้ะโอ้ย ดูเริ่มไม่ไหวแล้ว ขอตั้งใจสมาธิครับ มา ฉันจะไปใน บอกไปเพลงเปิดหมดนะทุกคนนะ เขาเรียน ไปไปไป ไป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  ลาม นะ มา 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 โอเคจบเพลงแล้วครับแค่นี้นะปิดคลิปแล้ว